สวัสดีค่ะ พี่น้องมื้อนี้กะ อีกคือเก่าเนาะค่ะเนาะพามายามอีกุ้งยามกุ้งฝอยที่ยายหนิงใส่ ใส่กุ้งไว้นะคะ พูนมื้อนี้บ่มีผู้ถือกล่องให้เนาะค่ะเนาะพี่น้องยายหนิงก็สิตั้งกล่องไว้ตรงตะฟัง บัดที่นี่ ตั้งไว้เดี๋ยว ยายหนิงก็สิยามไปเรื่อยๆสามสิบลังค่ะพี่น้องเดี๋ยวเฮามาเบิ่งกันเสียวมาเบิ่งให้เบิ่งเทื่อเดียวเด้อว่า มันสิได้หลายปานใดมื้อนี้นะคะมื้อนี้คิดว่าจัดเต็มแต่ว่าก็บ่รู้ว่ากุ้งสิจัดเต็มนำเฮาบ่ <laughs> นะคะ ไปพี่น้องเบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยๆอยู่นี่เด้อนะคะ ให้พี่น้องถ่ายยายหนิงอยู่นี่เดี๋ยวยายหนิงสิไป ยามกุ้งมาให้เบิ่งโอเค หลังแรกพี่น้อง พี่น้อง เฮ้ย ยายหนิงเจอแจ็คพอตแล้วเด้อนี่ แจ็คพอตวงใดบัดตี นึงสิให้เบิ่ง พี่น้องเห็นบ่ โอ้ตาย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  มันมีงูเข่าไส้สิ่ง หอยไหมพี่น้อง เสียวออกได้จังใดงูนี่ว้าวงูออกจากกงูอยู่ในคูกุ้งข่อยพี่น้องเฮ็ดคูกุ้งขวมีตั้งหาขย่าน ก็ได้ก็ถือมาอยู่ ถึงสิหูว่ามันบ่มีพิษแต่ว่ามันก็เป็นงูเลยไหมพี่น้อง โอ้ เดี๋ยวให้พ่อใหญ่นี้มาออกให้เนาะพี่น้องเนาะมันเขาไส้สิ่งนั่นแม่
ใส่เดี๋ยวนี้
ฮะนะงูน้อยๆนั่นนะ
งูเห่าตัวนี้
นี่ <laughs> เอ้ยไปไปอยู่ทางไปทางมันดุกไป เออออกแล้วพี่น้องมาที่นี่กุ้งหลังจากกระคู่กุ้งขวมนะคะได้เหลือแค่นี้ล่ะ รู้สึกว่าสีประมาณเจ็ดแปดหลังนะคะว่าที่นี้เขาก็สิยามไปทางนี้บัดที่นี้นะคะ เขาสิยามไปทางนี้เดี๋ยวหันกล่องไปทางนี้พี่น้องได้เห็นเวลายายหนิงยามกุ้งเนาะค่ะ พี่น้องค่ะยายหนิงอยู่โฮมเด้อ ยายหนิงสิไปยามกุ้งทั้งคุณก่อน เหลืออีกอยู่ประมาณยี่สิบกว่าหลัง พี่น้อง ได้อยู่เนาะจ้ะ เห็นบ่กล้องเห็นบ่ เออ สามสิบหลังแนว กุ้ง ธรรมชาติเดี๋ยวนี้อยู่บ้านยายหนิงมันก็อึดแล้วเนาะยายหนิงถึงต้องใส่ใส่กุ้งซุมื้อดักซุมื้อดักแล้วก็ไปปล่อยนะคะในแหล่งที่ในบ่อที่เตรียมไว้ แบบบ่ให้มีปลาบ่ให้มีศัตรูอะบ่ให้มีศัตรูของกุ้งอะค่ะให้มีแต่หอยกับกุ้งนะคะลองเบิ่งว่ามันสิแพร่ให้เฮาบ่นะคะเพราะว่าในแหล่งธรรมชาตินี่มันหากินยากแล้วพี่น้องเพราะฉะนั้นเฮาก็ต้องขยายพันธุ์ไว้อนุรักษ์ไว้นะคะ กินแน่นะคะกินแน่อนุรักษ์แน่กินแน่อนุรักษ์แน่นี่บ่ต้องอย่าฟ้าวขายค่ะช่วงแรกๆอย่าฟ้าวขายให้มันได้ผลซะก่อนเนาะค่ะมาที่นี่เฮาก็สิเอากุ้งไปปล่อยไปพี่น้องเฮากุ้งไปปล่อยเนาะ มาปล่อยค่ะพี่น้องปล่อยกุ้ง ก็สิมีตัวไข่ๆนำ ตัวนี้อยู่ตัวนี้ไข่อยู่หัวมันเนาะค่ะนี่ มันสิเป็นนี่นี่นี่มองหัวมันนี่ค่ะอันนี้คือเขาไข่กำลังสิไข่ สิย้ายไข่มาไว้ท้อง ส่วน ตัวแบบนี้ เป็นกุ้งแม่ไข่กำลังสิ อ่าคลอดแล้วค่ะสีน้ำตาลสิมีตากุ้งเล็กๆๆๆนะคะ เอาวิธีเขาปล่อยนะคะเขาสิบ่สาดลงด้วยนะเขาสิค่อยๆปล่อยนะคะเนาะ ขุนน้ำก่อนนะคะ ปล่อยน้ำตื้น ภารกิจมื้อนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง ปล่อยกุ้งปล่อยหอยลงบ่อ ภารกิจมื้อนี้เสร็จเรียบร้อยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ปล่อยกุ้งปล่อยหอยลงบ่อ หอยเชอรี่สีทอง หอยขม แล้วก็กุ้งฝอยนะคะ นู่นพ่อตาสิอยู่ฝั่งพุ่น กำลังสิเฮ็ดหม่องอ้อมให้ บ่ให้เป็ดมาลงนะคะ เพราะว่ามันมีเป็ดเนาะ บ่ให้เป็ดมาลง พอมาลงหม้องนี้เอาผักบุ้งเอาผักกันจองมาปลูกไว้บ่ยังจักอย่าง มันกินพี่น้อง <laughs> โอเค สำหรับคลิปนี้นะคะเนาะ ก็ฝากกดติดตาม ฝากแชร์ หรือว่าสิเข้ามาคุยมาเล่นนำทางคอมเมนต์ก็ได้นะคะ มาเป็นหมู่กันนะคะ มาทำความรู้จักกันไว้ ยายหนิงอยู่จังหวัดหนองบัวลำภูเด้อจ้า สวัสดีค่ะ